เฮ้ย มาไงวะ อะไรเนี่ย อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็คือ เอ่อ ไอเนี่ย <laughs> ผมไปท่องเที่ยวทั่วโลกมา คือสิ่งที่ผมหาคือเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเริ่มต้นก่อน อะไรวะเนี่ย โว้ย แม่งเอ้ย กูไปเก็บขี้มาทำไม นี่ เก็บไว้เลยตรงนี้ เอ่อ ก็คือผมเห็นภารกิจหนึ่งมันน่าสนใจมาก มันเหมือนเป็นการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ จะว่าไงดีอะ มันเหมือนใช้แรงงานหรือเปล่า เอ่อ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง พันธมิตรที่เชื่อถือได้ ไหนวะ แสงระยิบระยับ เอ่อ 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 <laughs> ลิ้นพัน ไอ ไอแสงระยิบระยับ เฮ้ย ลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ เอาเป็นว่าไอ้ก้อนเหลือง เรืองแสงแล้วกัน มัน ผมจำไม่ได้ว่าผมได้มันตอนไหนวะ แต่ได้มาปุ๊บนี่ภารกิจสำเร็จเลย แล้วผมก็จะต้องการคราฟคาถานี้ ประเด็นคืออะไรรู้ไหม มันบอกว่าคาถาเนี่ย มัน ประเด็นคือวิธีการคราฟของมันเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ใช่นี้ป่าวะ ไม่ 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 ไม่น่าใช่ละ เฮ้ย อยู่ไหนวะแม่ง จน จนค่ำแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวกูขึ้นไปนอนก่อน ชิบหายแล้วหาไม่เจอ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับคุณผู้ชม ก็คือดอกไม้ผมเนี่ย ผมปลูกเยอะมาก ปลูกจนแบบภารกิจจะเต็มแล้วอะ เนี่ยดูดิ เหลือไม่กี่ดอกเอง เดี๋ยวนะ เนาะ กลับมาหาไอ้นี่ก่อน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้คาถานั่นมันคราฟยังไงวะ อ๋อ โอเค เจอแล้วแม่งเอ้ย มันอยู่ในเครื่องมือพิเศษ เฮ้ย กูละหาตั้งนาน มันบอกว่าใช้กระบอง กระบองผมคราฟได้เรื่อยๆอยู่แล้ว คราฟง่ายมาก อันนี้ก็มีเหลือ โอเค ต่อไปอันนี้ เนี่ย มันบอกว่าต้องการเนี่ย ไอ้ประเภทดอกไม้ ประเภทดอกไม้ต้องคราฟด้วยอะไรเนี่ย ดอกระฆัง กล้วยไม้ หญ้า อะไรวะ หญ้าปากควาย แล้วก็ดอกเหมัน แล้วคราฟยังไงวะ อยู่ไหนวะ มัน มันอยู่ในนี่เหรอ ก็ไม่น่าใช่ละมั้ง อ่ะ ก่อนอื่นเลย คราฟกระบองก่อน โอเค ต่อไปครับ อะไรเนาะ แม่งเอ้ย กูต้องมาหานี่อีกเนี่ย ประเภทดอกไม้ อ่ะ เขียนแม่งเลยประเภทดอกไม้ อ้าว ไม่เจอ <laughs> เดี๋ยว มึงคราฟได้จริงๆปะเนี่ย เอ่อ มันต้องคราฟหรือเปล่าวะ หรือว่า หรือเอาไปใส่นั่นน่ะ ไอ้ที่ต้มน้ำอ่ะ ลองดูแล้วกัน ระฆังกล้วยไม้ หญ้าปากควาย แล้วก็เหมัน ประเด็นคืออะไรรู้ไหม เราต้องไปที่ ไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ทุ่งหิมะ แล้วผมก็ตามหาทั่วโลกอ่ะ ดูดิ มันก็ไปตรงนี้มั่ง แม่งไม่เจอ ไปตรงนี้มั่งไม่เจอ ดู กูไปจนแบบ <laughs> กูหาทั่วโลกมากอ่ะ เอ้ย มัน มันอยู่ไหนวะ เออ นี่ไงอยู่ทางนี้ กูเลาะจน <laughs> อยู่ สรุปคืออยู่แบบเส้นระนาบเดียวกันอ่ะ มัน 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 มันก็ใกล้เคียงกันนะ ถ้ากูเดินตรงทางซ้ายเรื่อยๆนี่กูเจอแล้วเนี่ย และสิ่งที่ผมได้มาก็คือสิ่งนี้ มันเป็นดอกเขาเรียกว่าอะไรวะ ดอกเหมัน เอ้า อยู่ไหนวะ ทุกคน ดอกเหมันผมหาย อย่าบอกนะว่ากูคราฟเป็นเมล็ดแล้วอะ คราฟเป็นเมล็ดหมดแล้ว <laughs> กูต้องทำไง กูต้องไปปลูกนะเนี่ย ต้องรอหิมะตกก่อนไหม ถึงจะวางบล็อกนั้นได้ บล็อกที่มันแบบ มันเป็นบล็อกยังไงวะ ไออยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะกูลุกลี้ลุกลนละ นี่ไงบล็อกนี้บล็อกนี้ ลองวางดู ลองวางก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะ เตรียมปุ๋ยมาก่อน เราต้องการแค่ เอาเอามาหมดเลยก็ได้ ตรงนี้มันยังปลูกได้อยู่ปะวะ ผมเคยลองมาปลูกตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็ อุ้ย อุ้ย พวกกูโหดเกินไป เอ้า แม่งเอ้ย ดินแม่งหายไปเลยอะ มันต้องหนาว มันต้องรอหิมะตกอะ เราต้องไป เราต้องไปจุดนั้นเหรอ <laughs> เอาจริงดิ โอเค เราคงต้องเดินทางไกลแล้วล่ะ คือผมขี้เกียจรอหิมะมันตกไง มา เตรียมเสบียง เตรียมอาวุธก่อน เราต้องไปที่นั่น อันนี้ค่อยมาแล้วกัน ค่อยมาทำแล้วกัน ไอ้ภารกิจไอ้อะไรวะ ใช้แรงงานทาส <laughs> เราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องพูดว่าอะไรวะ ภารกิจในการจ้างงานเนี่ย เออ พูดให้มันดูดีหน่อย เอาอาหารไปเพิ่มดีไหมเนี่ย อ่ะ เอามาเผื่อแล้วกัน แน่นอนว่าห้ามลืม ลืมมันนี่ ลืม มันก็คือขี้แหละ เออ กูจะพูดให้มันอ้อมค้อมทำไม ใครมีเอาไว้หมดเอามา <laughs> ขอแล้วกันนะ มันต้องใช้อ่ะ เออ เราต้องการอะไรวะ เออ บัวรดน้ำไม่ต้องเอาไปก็ได้ ก็คือบัวรดน้ำอ่ะ ผม ผมใช้ในการรดต้นไม้ต้นหนึ่งอะ ไม่รู้ผมปลูกถูกวิธีหรือเปล่า ผมรอมานานแล้วมันไม่โตสักทีวะ ไอ้ต้นเนี้ย มันก็ ดินมันชุ่มอยู่เนาะ เออ มันไม่โตสักทีอ่ะ ไอ้ต้นไม้ที่ได้มาจากไอ้มังกร มังกรหรืออะไรวะ ตัวอะไรวะ ที่มันเป็นงูอ่ะ เออ เฮ้ย ข้าวฟ่างโตแล้ว เดี๋ยวเก็บเกี่ยวก่อนนะ ข้าวฟ่างเนี่ยเป็นพืชที่รู้สึกว่าผมหายากมากเลยนะ แม่งไปเกิดอยู่ริมน้ำแล้วเป็นริมน้ำที่แบบ ไปอยู่ไบโอมไหนไม่รู้ ผมจำไม่ได้ว่าไบโอมไหนมันไกลมากเลย มัน โอ้ อะไรเนี่ย ผม เออ เป็นว่าผมจำไม่ได้ ผมอยากไปเอาเพิ่มมาอยู่ <laughs> มัน มัน มันเป็นพืชที่มัน มันเวลา เวลาเราขุดใช่ไหม เมล็ดแม่ง มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มัน มันได้อันเดียวอ่ะ มันจะไม่เหมือนพืชอื่นใช่ไหมล่ะ เวลาสมมติว่าเราปลูกไอ้ตัดข้าวโพดอ่ะ เราก็จะได้เมล็ดมันเท่าตัว อืม จะใช้คำว่าไงดีวะ มันใช้คำว่าเท่าตัวถูกป่าวะ ใช้คำว่ามันได้เพิ่มขึ้นแล้วกัน แล้วสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้โดยที่ไม่ต้องเอาตัวข้าวโพดเนี่ยไปเพาะเมล็ด แต่ไอ้ข้าวฟ่างนี่แม่งแบบเมล็ดมายังไงก็ได้อย่างนั้นอ่ะ แล้วข้าวฟ่างก็สามารถ อ่า ทำอะไรวะ เอาง่ายคือแบบคิดค้นเมนูอาหารตามสูตรมันแหละ ก็ได้ประมาณเนี้ย ก็เยอะอยู่นะ เอาละ เราพร้อมจะไปกันยัง เราต้องเดินทางไกลนะเนี่ย เดี๋ยว ก่อนอื่น เข้าภารกิจไอ้นี่ก่อน สำรวจ อ่า สำรวจนี่ นี่ นี่ อ่า กดอะไรดีวะ อันนี้มั้ง ติดตาม ชุดกันหนาวเหรอ ครับ ชุดกันหนาว ครับไงวะ ค่อยไปครับที่นั่นไหม เอ้ย หรือว่าครับที่นี่ ครับที่นี่ก่อนก็ดี ชุดกันหนาว เออ มัน มันจำเป็นต้องครับแล้วเนาะ ว่าแต่ครับไงวะ เออ นี่ไง มันจะเป็นหมวกทรงไวกิ้งเว้ย โอ้โห เขาจามารี <laughs> โอ้โห มึงใช้ของอย่างนี้เลยเหรอ ผมมีหนังกระต่ายอยู่นะ เอ่อ อยู่ในนี้มั้ง นี่มีสิบแปดก้อน คือแลกมาจากไอเด็กคนนั้นแหละ <laughs> แม่งมันบอกว่าไปแบบทุ่งหิมะมาอะไรสักอย่างเนี่ยมันบ่นอยู่ในนั่นอยู่ ตรงคำข้างล่างอะ เยอะเกินไปวะ ทำไมไม่ริวกูเยอะเนี่ย เอ้ย <laughs> ทำไมไม่ริวมิดมิดมิดโอ้ย ออกเสียงยากจริงไหม มิดริวอะเรียกมิดริวแล้วกันขี้เกียจไปเรียกสำเนียงนั่นนะลิ้นกูจะพันกันเนี่ยแม่งโอ้โหแล้วกูจะไปหาจากไหนเนี่ยอะไรวะแร่วัสดุหายากของความเย็นได้จากการขุดก็คือมันเป็นแร่ที่ขึ้นในทุ่งน้ำแข็งแน่เลยทุ่งหรือไม่ก็ใต้ดินหรือมั้งโอเคเราจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก มันก็ไกลอยู่นะเนี่ย ถ้ามันข้ามน้ำข้ามทะเลผมต้องคราฟเรือแต่ไม่เป็นไร วัสดุเรามีคราฟพออยู่แล้วไม้เรามีเท่าไหร่ ไม้เรามีสิบสองโอ้ยทุกอย่าง ผมว่า เราพร้อมแล้วล่ะอันนี้คือทุ่งดอกไม้นะที่ผมปลูกมาโคตรสวยอะ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าภารกิจดอกไม้ผมขึ้นมาได้ไง ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดอกไอ้เนี่ยมันสีแดงใช่ปะ มันทำไมมันโดนสีชมพูเกินกินวะ แล้ว แล้วดอกขาวบางอันก็โดนเหมือนกันเนี่ยมันเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้รดน้ำเลยเว้ยช่างมัน เฮ้ย เฮ้ยไฟป่าอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอไอ้ ไอ้นี่มึง มึงอื้อหือเผากู เผากูหือหือ ไอ้เหี้ยกูตายไม่ตายโอเค เฮ้ยป่าที่นี่ถูกเผาอีกแล้ว มึงยิงอะไรอะบอกมึงยิงกูอะ อยู่ห่างจากมึงตั้งเยอะนะมึงยิงตอนไหนวะ เฮ้ยระหว่างทางกูต้องมาเจอมึง มึงคิดว่ากูกลัวเหรอล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีธนูอยู่โอเค ยิงยิงแม่งเลย